ทนไม่ไหว มือแซกโซโฟน วงลำไยไหทองคำ ออกมาโพสต์อีกด้านที่หลายคนอาจไม่รู้ ร้อนติดเทรนด์ สามวันสามคืนค่ะ เรื่องราวของลำไยไหทองคำ นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ซึ่งล่าสุดบอสแดนเซอร์ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแส ยอมรับแล้วค่ะว่าโกหกลำไยว่าเลิกกับแฟนแล้ว จนเรื่องมันแดงขึ้นลามไปยังค่ายต้องจ่ายเงินสองล้านให้กับโมอดีตแฟนของบอส เพื่อไม่ให้ปล่อยภาพคลิปของลำไยที่ไม่เหมาะสม ขณะที่ก่อนหน้านี้ทางของคนใกล้ชิดที่ทำงานร่วมกัน เนมปีโป้ ณัฐวุฒิศรีวงศา นักร้องหนุ่มคู่ลำไยก็ได้โพสต์ข้อความค่ะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้แบกรับแค่ความรู้สึกตัวเองไว้นะ เขายังแบกรับความรู้สึกของครอบครัวเพื่อนๆในวงไว้หลายชีวิตอีก เพราะเขาคือความหวังทำให้เพื่อนๆมีงาน คิดว่ามันง่ายหรือไง การยืนที่จุดจุดนี้ ส่วนทางด้านของมิ้นท์ธนาพรมังกรแก้วค่ะ แดนเซอร์ของลำไยไหทองคำเอง เธอก็ได้ออกมาโพสต์ว่า ไอ้คือคนให้โอกาสและมองเห็นในความสามารถของมิ้นท์ เกือบไม่ได้เป็นมิ้นท์แดนเซอร์ลำไยแล้ว ถ้าไอ้ไม่ถามหาในวันนั้น ไอ้ไม่เคยกลัวใครได้ดีกว่าเลย ดันทุกคนในวง ดันยันคนที่อยู่หลังบ้าน support ทุกคนมาตลอดงาน ไม่เคยพูดคำว่าเหนื่อยออกมาเลยสักครั้ง ต่อให้ป่วยก็สู้หน้าเวทีเต็มที่ตลอด ตั้งแต่รู้จักอ้ายมา อ้ายเต็มที่ให้กับทุกคนมาก ไม่เคยพูดร้ายให้กับใครเลย คงไม่ผิดที่เราก็รักลำไยหัวใจของเราดวงนี้เหมือนกัน ทุกคนมีพลังแห่งความใจดี เอาออกมาใช้กันนะคะ เป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างอ้ายตรงนี้นะ หันมาเมื่อไหร่ก็จะเจอลูกน้องหรือเพื่อนคนนี้เสมอ นอกจากนี้ค่ะ นักดนตรีแซกโซโฟนของวงก็ออกมาพูดความจริงอีกมุมว่า แซกโซโฟนที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน วันเกิดปีที่แล้วพี่ลำไยได้ถามผมว่าวันเกิดอยากได้อะไร ผมก็เลยตอบเล่นๆไปว่าอยากได้แซกโซโฟนใหม่ครับพี่ลำไย พี่ลำไยเลยซื้อให้เลย คอย support ให้พี่ๆในวงตลอด ไปกินกับหรือออกไปหาอะไรก็ตาม พี่ลำไยจะเป็นคนออกให้ตลอด ลำไยไหทองคำ